งานเขาสิ
มีตัวเปิดปุ๊บคนอื่นตามมามันก็จะกลายเป็นพาเหรดตรรกะวิบัติละ
เออ
ถูก
สุดท้ายอ่ะมันคือการแค่ save ความรู้สึกตัวเองไง
เรามันก็เทาๆอยู่แล้วมึง
Woke Wake โวยวายอะไรกันอะ
ไม่อ่อมไม่อ่อมไม่อ่อมเพราะว่า EP เนี่ย
อืม
บอกเลยว่าต้องมีคนตาย
ใคร <laughs> แต่ไม่ใช่เราค่ะ <laughs> ไม่ใช่เราที่ตายต้องเป็นคน
<laughs>
หมายถึงว่าแบบเราจะฟาดแบบสุดๆเพราะว่า
อื่น
อ่า
เราอินเรื่องนี้กันสุดๆอ่ะ
เออ ใช่ดูละครมา
BBC มาแล้วอ๋ออ๋อ
ดูละครมาคือ
เออ
อ๋อ
เป็นเรื่อง
แล้วก็ดูหลายๆอย่างใช่เป็นเรื่องของใจซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราสงสัยมา
ความในใจ
สักพักแล้วแหละจากการที่ดูละครมาแล้วเราก็อยากเปลี่ยนตัวเองไม่อยากเป็นคนแบบนั้นอีกต่อไปแล้วคืออยากจะมาคุย
อ่าเดี๋ยวนะอันนี้คือเริ่มยังนะ
เริ่มแล้ว
อ่ะคือเฉลยก่อนว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการ
อ๋อเริ่มแล้วอ่าโอเคโอเคอ่ะ
bias
ใช่เป็นดาบสองคมใช่ไม่ใช่มีดสองคมปอกผลไม้นะคะ
เป็นดาบสองคม
ดาบสองคม
<laughs> เดี๋ยว จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่เราอยากตั้งใจจะหยิบมาเป็นคลิปเพราะว่ากะว่าจะมาคุยกับคนที่ออฟฟิศเล่นๆเฉยๆแต่พอพูดไปพูด
อืม
อืม
มามันมี point ว่ะ
การ bias เนี่ยมันอยู่ในทุกๆอนูหรือ
อ่า
ใช
ทุกๆชีวิตประจำวันของทุกๆคนเลย
่ ใช่ ใช
feel นะแต่ว่าต้องขออธิบายก่อนว่าเผื่อใครไม่รู้ว่าความ
่
bias คืออะไรจริงๆถ้าแปลเป็นง่ายๆเลยก็คือการส่องมาตรฐาน
รู้สึกเราเอ็นเอียงไปทาง
ในทิศทางใด
ซึ่ง
ใดทาง
ทิศทางหนึ่ง
ใช่ซึ่ง
หนึ่ง
แบบสุดโต่งอะไรอย่างนั้น
จริงๆ bias มันไม่ได้มีแต่ในแง่ลบไงคือบางคนอาจจะเข้าใจว่า bias คือการแบบเอ้ยมอง
อคติ
เออ
อคติว่าแบบ
ก็แปลแบบ bias เท่ากับอคติอะไรอย่างเงี้ย
ไอเนี่ยมันไม่ดี
อืม
แต่ว่าความจริง bias เนี่ยมันมีในแง่บวกด้วยซึ่งมันก็ทำให้เราเกิดความลำเอียงในแง่บวกนั่นแหละสมมติอ่ะคนนี้เป็นเพื่อนเราคนนี้เป็นพี่น้องญาติพี่น้องเรา
อืม
อ่า
หรือเป็นคนที่เราชอบอย่างเงี้ย
เราก็จะเข้าข้างเขาเป็น
เออ
เราก็จะมี bias ใน
พิเศษ
บางอย่างอืม
แง่ ที่เราจะแบบ
อืม
เออเขาแบบ
อ่า
ต่อให้เขาทำผิดหรืออะไรเงี้ย
ใช
เราก็จะแบบ
่
อ๋อมันมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย
นี่เลย
เออมีเหตุผลของ
นี่เลยตรงกับ
อันนี้ก็คือ bias เหมือนกัน
มันอะไรอย่างเงี้ย
ละครที่เราไปดูมาเลย
ละครเรื่อง
ละครเรื่องหนึ่ง
ตัวละครหลักชื่อ
<laughs> หอยชื่อหอยแล้วกัน
อ่า
<laughs> ซึ่งหอยเนี่ยคือแบบว่าเคยได้รับฉายาสมัยเรียนว่าเครื่องด่าแฟนเพื่อน
เออ
ถ่านไม่เคยหมดเออเป็น
อ่า
feel นั้นซึ่งแบบมันจะมีบางจังหวะที่เพื่อนมาปรึกษาว่าแบบเฮ้ยแฟนกูนอกใจแฟนกูไปคุยกับคนอื่นแล้วโหเยหอยนี่ก็คือด่าแบบ
อ่า
ไฟแลบ
ไฟแลบหูดับตับไหม้ถ่านแบบสามก้อนไม่หมดอะแบบไม่หมดสักทีอะจนเพื่อนต้องแบบหยุดได้แล้ว <laughs> เออเลิกเธอะแบบปล่อยแฟนกูไปเหอะอะไรเงี้ยแต่มันก็มีจังหวะพลิกผันเหมือนกันแบบเหมือนช่วงเวลาใดๆเอ่ยผ่านไปอยู่ดีในหอยก็มาทราบความจริงว่าอ้าวเพื่อนเราเองก็มีจังหวะนอกลู่นอกทางเหมือนกันนี่
<laughs> อ่าอ่า
เออ
ว่าอุ้ยละครมันสนุกนะ
อ่
คนเราจะ
มีพล็
า
เทาอยู่แล้ว
อต twist มี plot twist ในหอยก็เลยแบบว่า
คือละครดูมีมิติมากเลยนะ
สุดๆแบบใกล้เคียงมากใกล้เคียงใครก็ไม่รู้เออแล้วแบบในหอยก็เลยแบบเฮ้ย
เออ คนเขียนมันไม่ธรรมดา
มันก็ผิดนี่มันก็เป็นเรื่องที่ผิดแต
เออ่
สิ่งที่นายหอยเลือกทำคือช่วยเพื่อนปกปิดสุดชีวิต
เออคนเรามันก็เทาๆอยู่แล้วมึง
ถูกใช่
feel นั้นเหรอ
อ่า
ถูกอย่างนั้นเลยเป็น feel นั้นเลยแบบว่าช่วยเพื่อนปกปิดสุดชีวิตไม่ให้เรื่องนี้มันเล็ดลอดออกไปได้แล้วคือแบบว่า
อืม
ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาหลังจากที่เราดูจบปุ๊บ
เออ
อืม
เราก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาว่าเออว่ะทำไมเราถึงแบบเป็นลักษณะนี้อยู่ตลอดเลยนี่ยังเป็นแค่ระดับแบบว่าในละครมันยังเป็นระดับ
อืม
เออส่วนตัว
ความสัมพันธ์วงใกล้ๆเออเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรเงี้ยเป็นวงในกัน
อ่า
วงในก็ว่ามีแล้วแต่ถ้าเกิ่ดว่ายกระดับขึ้นไปหน่อยระดับสังคม
แต่ ใช
มีใช่เยอะเลย
อืม
การเมืองอะไรเงี้ย
เออใช่การเมืองก็มีนะคือแบบพอเหมือนสมมติว่าอ่ะเป็นพรรคหรือว่าเป็นฝั่งที่เราชื่นชอบเงี้ยเราก็จะ
อืม
มีเหตุผลในการอธิบาย
support เออใด
อืม
support แต่ว่าถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งทำในสิ่งที่มันไม่ดีเงี้ยก็คือเราก็คือพร้อมแบบเหยียบ
ๆเดียวกัน
พร้อมทุบพร้อมทุบ
ย่ำ ซึ่งเออมันก็มี
สองมาตรฐานอ่ะ
อย่างนี้ทุกที่เออ
เออเออเออ double standard
ใช่ใช่มันก็จะเป็นความ double standard แหละ
ที่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของ topic เนี่ยก็คือมันมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งอันนี้คือระดับสังคมแล้วนะก็คือเป็นสังคมของเกาหลีก็คือข่าว
ใช่
Burning Sun
อ่า
อ่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละเพราะว่า
เออ
BBC เพิ่งแปลซับไทย
BBC เพิ่งลงไปเออเหมือนเป็นแบบว่า
เอออยากไปดูเหมือน
อาชญากรรมของกลุ่ม
ที่ยิ่งใหญ่อะ
กันยังไม่ได้ดูเลย
K-pop
แบบว่าเป็น dark side แห่งวงการบันเทิง
ใช่เป็น dark side แห่งวงการบันเทิงก็คือเกิดการค้ามนุษย์เกิดการแบบว่า
อะ ค้ามนุษย์โสเภณีใช
แอบถ่ายปล่อยภาพหลุดเผ่ยแพร่ ภาพอะไรอย่างเงี้ยเอ
dark crypt dark web อะไรอย่างเงี้ย
อ ใช่แล้วก็เหมือนมีการเปิดสถานที่ที่มันแบบว่าเป็นอันตรายต่อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแหละเออนั่นแหละ
ห้องเชือดอย่างนี้เหรอ
เออห้องเชือดใช่เป็น feel
ใช่
อ่า
ห้องเชือดแล้วก็เหมือนมีคนที่ถึงชีวิตนู่นนี่คือมันเป็นข่าวอาชญากรรมเลยอะทุกคนแต่ว่าตัวละครหลักของเรื่องราวเนี้ยดันเป็นศิลปินเกาหลีซึ่งหนึ่งใช่เบอร์ใหญ่ซึ่งหนึ่งนั้นคือซึงรีที่เคยเป็นอดีตสมาชิกวงเคป๊อปแบบดังระดับโลกอะทุกคนคือแบบแฟนคลับเขาใจสลายเป็นโอ้โห
เบอร์ใหญ่ อืม เออ สุดๆคือไม่มีใครคิดว่าไอ้คนนั้นที่ดูเป็นคนดีดู friendly ดูสดใสจะ
ถูกคนที่เรารักเออถูก แต่คืออย่างว่ามันมีคนใจสลายมันก็ต้องมีคนที่
เลือกที่จะไปต่อด้วยกันอืม
defend แทนเพราะว่าฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหมไม่เข้าใจ่ค่ะ
ใช
เดี๋ยวเขา defend แทนในแง่ไหนนะ
ก็ ก็ชดใช้ความผิดแล้วเข้าคุกไปแล้วออกมาก็ยังจะไม่ให้สนับสนุนกันอีกเหรอคน
เออ
อ่า
เรามันก็ผิดพลาดกันได้มันเช่นกันได้เออ
ถูกเขาเป็นดาราศิลปินก็ดูแค่ผลงานเขาสิเออ
มันก็เป็นมนุษย์เออเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะก็คือเป็น
ถูก
double standard ที่เกิดจากความ bias นี่แหละ bias ในทางบวกซึ่งส่งผลทางลบต่อสังคมค่ะ
อืมอืม
อืม
อืม
อันเนี้ยคือแบบมันก็เลยแบบเราก็เลยสงสัยมากๆแบบตั้งแต่แบบว่าดูละครแล้วรู้สึกว่าขนาดความสัมพันธ์วงใกล้เนี่ยมันยังเป็นแบบนี้ แล้วความสัมพันธ์ในถึงแบบระดับแบบการเมืองที่แบบว่าพรรคการเมืองสองพรรคทำสิ่งเดียวกันแต่พรรคหนึ่งเป็นพรรคที่เราชอบพรรคหนึ่ง
อืม
อืม
เป็นพรรคที่เราไม่ชอบเรายังมีแบบ react ที่ต่างแล้วอย่างเรื่องเนี้ยเรื่องที่เป็นแบบข่าวอาชญากรรมคือไม่ได้บ้งแบบพูดผิดทำผิดอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำนะคือแบบว่าผิดกฎหมาย
อ่า บอกแบบติดคุกอ่ะ
เออคือแบบเข้าเรือนจงเรือนจำคือมันเป็น
อืม
เออ
แบบมันผิดแบบผิดอย่างเห็นได้ชัดทำไมเราถึงยอมปิดตาข้างหนึ่งเพื่อที่จะ support เขาต่อไปทั้งที่โอ้โห
อ๋อ
อืม
มันผิดแบบผิดผิดอะ
คือเขาเองก็น่าจะพยายามหาเหตุผลอะไรมา support กับสิ่งที่เขาทำแหละ ถ้าไม่ได้มี bias เขาก็คงอันนี้ไปแล้วถูกไหมก็คง่
อืม ใช ก็คงปล่อยจอ
อ่านเปิดเปิดเครื่อง
อ๋อ
ยอืม
ด่าไปแล้วเปิดโหมดเครื่องด่าไป
เออ
<laughs>
แล้ว
เออแต่อันนี้คือไม่ได้อิงจากหลักจิตวิทยาหรือว่าอะไรนะแต่ถ้า
ถูก
อืม
จากที่แบบพี่หงเล่าเรื่องนายหอยเออละครเรื่อง
ละครเออ
อ่า
นั้นมา รู้สึกว่าแบบหรือว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้ปกป้องเพื่อนเราหรอกแต่ว่าเราปกป้องตัวเองหรือเปล่าหมายถึงสมมติว่าอย่างเช่นที่เราด่าแฟนเพื่อนอะเพราะว่าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับแฟนเพื่อนและสมมติว่าเลิกกันไปก็คือจบ
อืม จบอืม
เออก็คือจบแล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์เลยแล้วก็ด่ามันไปให้แบบหืมด่าให้ตายไปเลยอะเออ
อืม
<laughs> feel นั้นอะแต่พอเป็นเพื่อนเราปุ๊บเขายังไม่ไปจากเรานี่หมายถึงว่าเขายังอยู่ตรงนี้เออ
<laughs> เออมันต้องอยู่ในชีวิตเราต่อ
อืม
ยังอยู่ตรงนี้แล้วข้างเราต่อไปอะไรเงี้ยเราก็จะเป็น
ไป
อืม
feel ว่าเราจะพูดยังไงให้มันแบบอารมณ์อร่วยเพราะว่าความสัมพันธ์ในระดับเพื่อนเราไม่ได้มีปัญหานี่เราจะพูดยังไงให้เราไม่บาดหมางใจกับไอ้เพื่อนคนเนี้ยหรือจริงๆแล้วมัน
อืม
เออ
อืม
เป็นแค่เราอะปกป้องตัวเราเองเราไม่ได้เข้าข้างเพื่อนเราหรอกแต่ว่าเราเข้าข้างตัวเราเองหรือเปล่าไม่รู้อันนี้แค่คิดนะ
เออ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 
อืม
อืม
เป็นส่วนหนึ่งแหละที่ทำให้แบบว่าเออเราจะพูดยังไงดีให้มันสุดท้ายมันเลยกลายเป็นว่าเราไปสนับสนุนเพื่อนหรือเปล่าโดยที่แบบว่าเออ
เออ ใช่ทำให้มันเป็นเรื่องที่ผิด
แต่จริงๆเราสนับสนุนตัวเราเอง
อืมซึ่งจริงๆมันก็มีหลักที่มันมาพออธิบายได้นะว่าแบบเออทำไมพอเป็นอย่างนี้เราถึงเลือกที่จะทำอย่างนี้ไม่ทำอีกแบบหนึ่งที่เรา
อืม อืมอืม
ไม่หมายถึงว่าไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับ
อืม
อืม
ทุกคน
อันเนี้ยอยากรู้มาก
มันอาจจะเป็นเรื่องการแบบไอ้นี่ป่ะที่แบบเหมือนหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองมันเป็น defence mechanism อย่างหนึ่งอ่ะเออเป็นกลไกการป้องกันตัวเองเนาะคือ
อืม ซิกมันฟอย
ใช่ซิกมันฟรอยด์บิดาแห่งจิตวิเคราะห์คือมันเหมือนกับว่า คือพอเรามี ทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างซึ่ง
อืม
มันอาจจะขัดกับสิ่งที่เราเชื่อ
อ่า
คือเรารู้แหละว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีแต่พอเราทำสิ่งเนี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เราเลือกจะทำ
ที่ดีอะไรที่สิ่งที่อืม อืม อืม
ถามว่าที่เราเลือกจะทำต่อก็คืออาจจะเหมือนกับว่าเราก็จะพยายามหาเหตุผลเนี่ยมาอธิบายว่า
อืม
ที่เราทำเรื่องไม่ดีเนี่ยมันมีเหตุผลนะคือพอมันมีเหตุผลมา
มันเป็นอย่างนี้อืม
อธิบายมาเข้าข้างพฤติกรรมที่ตัวเองทำอ่ะ
อืมเราก็เลยแบบบือบือไปได้
ทำให้เออเขาก็เลยนี่ได้แต่ว่า สุดท้ายอ่ะมันคือการแค่ save ความรู้สึกตัวเองไง เพราะว่าปัญหาก็คือมันก็ยังอยู่ของมันคือเราไม่ได้ไปแก้ตรงนั้นเราแก้แค่ความรู้สึกตัวเองว่าทำไงให้เรา
จริง เออ อืม ยังมีเพื่อนคนนี้อืม
รู้สึกดีรู้สึกไม่ต้องวิตกกังวลกับสิ่งที่อันนี้นะแต่ว่าเออแต่ถ้าเราเลือกที่จะพูดแต่ว่ามีวิธีพูดกับเพื่อนคือแก้ที่ปัญหาจริงๆอ่ะ
เกิดขึ้น
มันน่าจะเป็นอะไรที่มันดีกว่านี้
แต่ว่าการที่เรามีกลไกในการป้องกันตัวเองมันถือเป็นเรื่องปกติไหม
ปกติ
ปกติของมนุษย์มากๆใช่ปะ
คือ ใช่ไอการที่มนุษย์คนหนึ่งอ่ะจะใช้ไอ้ defense mechanism ซึ่ง defense mechanism อันเนี้ยมันมีหลายประเภทนะใช่มันมีหลายแบบอันนี้ถ้าใครสนใจก็คือไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะฮะก็คือมันมีหลายแบบแต่ว่าแต่ละแบบมันก็จะมีความแตกต่างกันและมันก็จะถูกใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันเราไม่ได้ต้องมาคิดนะว่าแบบพอเกิดงี้เราจะใช้แบบไหน
มี มีหลายแบบ กันไป อ่ะ
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่มันออกมา
มันเป็นไปเอง
เออกลไก
เองใช่
อืม
มันเกิดจาก เป็นเหมือนจิตใต้สำนึกของเราที่มันจะแบบส่งไอ้ตัวอันเนี้ยออกมา
อ่าอ่า ออกมา
อ่าใช่
เหมือนเวลาเราแก้ตัวแบบ
อ๋อ อ่าเป็น feel ข้ออ้างอย่างเงี้ย
เออเป็น
ไอการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองก็คือ defense mechanism อย่างหนึ่งอันเนี้ยมันคือเขาเรียกว่าเป็นrationalization
อืม
แต่ว่ามันก็จะมี
อืม
defense mechanism ในรูปแบบอื่นๆอีก
อื่น
ใช่อันนี้ถ้าใครอยากรู้ก็ไปหาอ่านเพิ่มนะฮะ
ได้มันคือมันมีหลายอย่างมากทุกคนไอ้ defence mechanism อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งไอ้ข้อที่เรายกมาที่มันเกี่ยวข้องกับที่มันอธิบายได้ดีที่สุดคือการหาเหตุผลเข้ามาเข้าข้างตัวเอง
เข้าข้างตัวเองถูกหรือว่าถ้าเกิดสมมติใครจะพูดแบบง่ายๆพูดเป็นภาษาชาวบ้านเลยก็คือการหาข้ออ้างข้อแก้ตัว
rationalization
ถูก
คือมันอาจจะดูเป็นแง่ลบหน่อยหมายถึงว่าการหาข้ออ้างข้อแก้ตัวแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบกลไกของมนุษย์เนาะ
แต่การที่เราบอกว่า defence mechanism หรือการหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบจริงๆอ่ะเราไม่สามารถควบคุมมันได้อ่ะเพราะว่าเราใช้ในการป้องกันตัวเองใช่ปะแต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณใช้มันตลอดนะ
ถูกเพราะว่าจริงๆซิกมาฟอยหรือว่าคนที่คิดค้นทฤษฎีแบบ defense mechanism ขึ้นมาเขาก็เป็นคนบอกเองว่า
เออ ใช่
คือมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ ข้อแก้ตัวมากเกินไปหรือข้ออ้างมากเกินไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
บ่อยๆครั้งอ่ะมันจะกลายให้มันจะทำให้สิ่งนั้นเป็นภาพลักษณ์ของตัวคุณเองหมายถึงว่าคุณจะกลายเป็นว่าไอเนี่ยมันมีแต่ข้ออ้างไอเนี่ยมันแก้ตัวบ่อยแบบเป็นคนที่ชอบแก้ตัวอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นว่า
เออกลายเป็นคนแบบนั้น เออ
อืม
หลายๆครั้งที่คุณ defense อ่ะคนอื่นเขาไม่เชื่อถือคุณอีกแล้วเพราะแบบ
ใช
defense ไปยัง่ไงเห็นต่างไปยังไงคุณก็
เท่านั้น
มองแต่มุมของตัวเอง
อืม
ก็อย่างที่พี่เอบอกไว้ว่ามันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่แท้จริงอะไอ้ defense mechanism มันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ตัวเราด้วยซ้ำไม่ใช่ที่ปัญหา
อืม
เออมันแก้แค่ที่
อืม
เออ
อารมณ์เราคือเพื่อให้เราไม่ต้องรู้สึก
ใช่
คิดรู้สึก
แย่รู้สึก
ใน feel
แย่กับ
กังวลหรือแบบเครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น่มากกว่า
นั้น ใช ซึ่งสำหรับในเรื่องของการที่แบบเรายอมปิดตาข้างหนึ่งให้กับความผิดของศิลปินหรือความผิดของใคร
อืม
อืม
ก็ตามเพื่อที่จะให้เราสบายใจในการที่จะ support เขาต่อคือสมมติอย่างกับเพื่อนเรามันก็เป็นการ
support เขาต่อ
support เพื่อนเราในการทำสิ่งที่ผิดมันยังรู้สึกเป็น unit เล็กๆใช่ปะแต่ถ้าเป็นศิลปินอ่ะมันจะเป็น
เออ
unit ที่ใหญ่ขึ้นซึ่งการที่เรายัง support เขาต่อมันคือการให้ที่กับคนที่เป็นอาชญากรอ่ะให้พื้นที่ให้แสงให้เขายังมีแบบว่าจังหวะทำมาหากินมันทำให้เกิดการ
ถูก
normalize แบบผิดๆในสังคมแล้วก็แบบมันอาจจะเป็นตัวเปิดให้กับคนอื่นๆตามเข้ามาอยู่ในขบวน
อืม
อืม
ได้อีกคือแบบบางทีใช่บางทีแบบว่าคนอื่นอาจจะแค่คิดแต่ยังไม่กล้าที่จะออกมาบอ
เห็นช่องโหว่
อืม
กว่าไม่เป็นไรเราสนับสนุนที่ผลงานแต่พอมันมีคนเปิดปุ๊บว่าศิลปินก็เป็นมนุษย์คนนึงทำผิดได้อะไร
อืม
เออ
ได้แล้วก็ขอสนับสนุนต่อไปฟังเพลงต่อไปเออ
เราเป็นแฟนคลับเราก็ฟังแค่ผลงาน
เออ เฮ้ยแต่
ใช่
เสพแค่ผลงานเขาสิ
มีตัวเปิดปุ๊บคนอื่นตามมามันก็จะกลายเป็นพาเหรดตรรกะวิบัติละ
เออ
ถูก
แบบมันจะทำให้สังคมเรามันปั่นป่วนไปยิ่งกว่าเดิมแทนที่เราจะสามารถทำให้มันดีขึ้นได้สักนิดนึงก็ยังดี
อ่า แอบรู้สึกเองว่าถ้ากฎหมายมัน
ไม่แข็งแรง
เข้มหมายถึงว่า ถ้าเขาได้รับโทษที่มันเหมาะสม
กับความผิด
หมายถึงว่าเออกับความผิดมากพอคนก็อาจจะอยู่ในจุดที่แบบ
ปล่อยวางได้
โอเคเขา ได้รับโทษแล้วเช่นสมมุติว่า ทำผิดหนักมากเลยติดคุกแม่ง 20 ปีอ่ะออกมาโอคนโอเคแต่ว่าไม่ใช่แบบทำผิด
เออ อืม
ปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มากแต่แบบ อ่ะเขาติดใช่
แล้วอุทธรณ์
เขาติด
ไหมเขาติด
ได้
แค่ปี
แค่ปีครึ่ง
อีกเออ
ครึ่ง
ใช่ไหมเออมันทำให้ความรู้สึกของคนคือแบบโหทำผิดขนาดนี้แบบ
มันไม่พอเออ
มันเหมาะสมกับสิ่งที่เขาจะได้รับแล้วเหรออะไรเงี้ยเออ
อืมก็จริงมันก็เป็นมิตอีกมิติหนึ่งที่แบบว่า
อืม
มันส่งผลให้มันออกมาเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้
อืม
ถูก
อืม
ด้วย
แต่รู้สึกว่า มันต้องฝึกคิดแบบ แยกแยะไหมหมาย
อืม
เออ
ถึงว่า
ใช่ต้อง
ใช่ถ้าจะปรับ
แยกแยะตรงนี้ด้วย
ใช
ตรงนี้เพราะว่าเรามองว่าทุกคนก็มี
่
bias กันหมดนั่นแหละแบบมั่นเป็นเรื่องที่ติดมากับเราธรรมชาติเรามีฟิล
ใช
นี่ก็ปกตินี่ก็ปกติ
เตอร์ในการมองเรื่องต่างๆอยู่แล้วอะ
เออ
เพราะคนเรามันไม่ใช่ AI อะเนาะที่จะแบบว่า
ถูกที่จะมาแบบว่า
ใช่
ทุกอย่างแบบตรรกะ
วันนี้
เออ
เป๊ะหมดโดยไม่มีอคติอะไรพวกนี้มาเกี่ยวข้องเออ
อากาศดีไม่ใช่ ถูก
ถูกถ้าถามว่าสมมติว่าเราปรับอะไรได้ไหมในเรื่องนี้
อืม
มันก็ยากที่จะพูดเนอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าอย่างเรื่องเพื่อนของนายหอยเนี่ยเรื่องละครเรื่องนั้น
เรื่องละครเรื่องนั้น
ละครเรื่องนั้นสมมติว่าเราบอกเขาไปแล้วอะ
<laughs>
ว่าแบบเฮ้ยทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะแต่ว่า
อ่า
เออ
เราไม่ได้เป็นคนที่ไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนี่เราก็ทำได้แค่บอกหรือเปล่าเออแต่สมมติว่าเราเข้าไปยุ่งเลยเพราะว่ามึงต้องปรับนะอย่างงู้นอย่างงี้มันก็อาจจะดูเป็นล้ำเส้นเขาเกินไป
ถูก อืม เออ ถูกแบบ
feel นั้นเออ
อืม
มายุ่งอะไรกับชีวิตกูเอ่ย feel นั้น
รู้สึกว่าเราเข้าข้างเพื่อนได้แต่เราตระหนักรู้ไว้ก็พอว่าสิ่งที่เพื่อนเราทำอ่ะมัน
ว่าเป็นสิ่งที่ผิด
อ่
ผิด
เออ
าอันนี้คือพื้นฐานของนักจิตวิทยาเลยนะหมายถึงว่า
ใช่การตระหนักรู้อะนะ
หมายถึงว่าการที่คนคนหนึ่งอ่ะจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าคนอื่นอ่ะมาบอกให้เขาเปลี่ยน
มาบอกให้เขาปรับ
คือเขาต้องรู้สึกก่อนว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาต้องใช่เขารู้สึก
อ่า มันต้องเปลี่ยน
ถูก
เขาต้องรู้สึกก่อนว่ามันเป็นปัญหาเว้ย
อืม
เขาถึงจะแล้วแบบคนที่นักจิตวิทยาที่เข้าไปอ่ะก็ถึงจะสามารถแนะนำอะไรได้คือ
ช่วยได้
ถ้าตัวของคนนั้นเองอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา
ฮะ
เออก็จะช่วยไม่ได้อืม
ก็จบใช่มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
การตระหนักรู้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งตัวเราเองแล้วก็อาจจะคือเราไม่สามารถที่จะบอกใครว่าตระหนักรู้สักทีสิว่าเนี่ยผิดนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกถูก
อาจจะแค่แบบไปสะกิดสักหน่อยว่าแบบอ่ะเอ๊ะนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
หรือว่าการชั่งน้ำหนักยกเคสซึงรีที่สมมติว่ามีหลายคนมา
อืม
defend ว่าเขาเป็นศิลปินนี่
อืม
ก็ให้มองเขาแค่ part ศิลปินสิ
อืม
ด้านมนุษย์ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา support เขาในด้านที่เขาเป็นศิลปินใช่ปะเออฟังแต่เพลงแต่ว่ามันดันไปเพิ่มยอดขายเพิ่มเงินเพิ่มนู่นนี่ทำให้
อ่ะฟังแต่เพลง เออเพิ่ม engage
สิ่งเนี้ยมันมีผลต่อความเป็นมนุษย์ของเขาอะแล้วมันเหมือนกับว่าเราไป
อืม
support อาชญากรคนหนึ่งให้มีพื้นที่ยืนในสังคมต่อไปก
อ่า
นี่แหละ
็ต้องลองไปชั่งน้ำหนักกันดูว่าคุณอยากตระหนักรู้ในประเด็นสังคมนี้มากน้อยแค่ไหนใช่คือเราก็ไม่สามารถแบบ
มาแค่ไหน เห็นความสำคัญของมัน
อ่า
เออ
มากน้อยแค่ไหนอะแบบว่าบางทีเราอาจจะยอมตัดสิ่งที่เราชอบออกไปสักหนึ่งอย่างบ้างเพื่อที่จะแบบ
ถูก อืม
เปลี่ยนแปลงอะไรให้มัน
ให้โลกนี้มันน่าอยู่มากขึ้นถึงเราจะเป็นแค่ตัวเล็กๆก็ตามู
ใน เออ เออ ถ ก
หนึ่งเสียงของคุณมีความหมาย
อืม
ใช่ Butterfly Effect คิดว่า
feel นั้น
ปัญหาเนี้ยมันน่าจะแก้ไขได้จากเริ่มจากตัวเราตระหนักรู้แหละแล้วก็ชั่ง
อืม
อ่า
น้ำหนักเอยใด
ถ้าเรารู้ว่าเรามี bias ก็คือเรารู้อ่ะเออนั่นแหละมันก็จะอันนี้ทุกอย่างได้ป่ะ
ถูก สำหรับ EP นี้ก็ feel นี้แหละ
สาธุนะคะทุกคน
อ้าวนี่จบแล้วเหรอ
ใช่สาธุจบแล้ว
ว้าว
เรารัวเป็นปืนกลกันมากนะ
ว้า
ถูก
คะโอ
ว
้
อินไงอินไง
สุด
<laughs> พี่เอดูยัง BBC
ยังไม่ได้ดู <laughs> เออเดี๋ยวต้องไปดูมั่งแหละ
ด่วนนะคะ
ๆด่วนอินสุดๆ
ซับไทยมาแล้วด้วย
ใช่